สวัสดีครับแฟนเพจมวยเด็ด789นะครับวันนี้พบกับผมมาลีบาบา กับการออกทัศนะ คู่มวยในศึกเพชรยินดีนะครับวันนี้มีมวยรักมวยชอบ3ตัวนะครับมาให้แฟนมวยได้วิเคราะห์กันอีกครั้งนะครับวันนี้คู่เอกนำรายการเสาเอกออัจฉริยะพบกับ หยกมรกตวสังประภัย เสาเอกนี่ประเภทอาวุธมวยจุกจิกนะครับแล้วก็ฟอร์มระยะหลังนี่โอ้โหสดแข็งแรงนะครับ มีสาดแข้งแทงเข่ามีศอกสลับอันตรายความรวดเร็วผมดูได้เปรียบ ส่วนหยกมรกตประเภทซ้ายนะครับซ้ายจัดจ้านเตะซ้ายแทงซ้ายนะครับแล้วก็มีหมัดมีศอกเหมือนกันรูปร่างดูจะได้สูงได้ลอยกว่าแต่วันนี้ผมยังชอบในความสดและก็ความรวดเร็วนะครับของเสาเอก น่าจะชิงจังหวะออกแข้งแทงเข่าเอาชนะได้อย่างสนุกนะครับคู่นี้พลิกไปพลิกมาแน่นะครับ แต่ยังชอบไปที่ เสาเอกครับส่วนคู่รองแก่นอุบล พอหลักบุญวันนี้ขึ้นล้างตา เพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์มวยคู่นี้ถือว่าถูกคู่เลยนะครับไฟที่แล้วนี่เบียดกันยันกิ๊กสุดท้ายเลยนะครับก่อนที่เพชรมาลัยจะเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป มาวันนี้นะครับ แก่นอุบลนี่ประเภทเตะขาต่อยหมัดแรงแล้วก็ออกแข้งนี่หนักแรงทุกลูกนะครับไฟที่แล้วดูจะทรงถอยไปนิดนะครับเลยเป็นฝ่ายพ่ายแพ้วันนี้น่าจะมีการแก้เกมมาดียังชอบไปที่แก่นอุบลครับวันนี้น่าจะล้างตาได้สำเร็จนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งที่ให้แฟนมวยติดตามนะครับกระต่ายทองสันติอุบล วันนี้มาเจอกับ เจริญทรัพย์สินบุรณา muaythai กระต่ายทองนี่ประเภทโอ้ทรงเดียวกันเลยนะครับของสันตินี่สันติอุบลนี่เตะต่อยแรงนะครับมีหมัดมีศอกอันตราย วันนี้ดูว่ารูปร่างจะได้ลอยนะครับเจริญทรัพย์สินนั้นแข็งแรงแข็งแกร่งเดินสาดแข้งต่อยหมัดเตะเจาะยางไปเรื่อยความแข็งแกร่งนั้นเหนือกว่านะครับเจริญทรัพย์สินแต่ดูหลักเหลี่ยมเชิงดูจะเป็นรองวันนี้ผมยังชอบไปที่ กระต่ายทองนะครับดูอาวุธมวยความหลากหลายนี่เหนือกว่า3ตัววันนี้นะครับที่ชอบนะครับเสาเอกแก่นอุบลแล้วก็กระต่ายทองครับผมสวัสดีครับ